เออติอยู่นั่นเลยใช่ไหม
หางเวลาเวลาใส่หางปลาไปแล้วมันขึ้นแท่นกลึงไม่ได้ไง
อ่าฮะ
มันก็ต้องรออีกมันก็ทำลำบากมันต้องรอแท่นกลึงเนี่ย
ครับ
ตัวป่วนตัวป่วน
<laughs> คือ
นี่ไงเตรียมมาอีกห้าขึ้นอีกหกอีกหกเส้นน่ะ
เออ
คุณพี่หน่อยขึ้นอีกหกเส้นมั้ง ของใครมั่งกับไม่รู้น่ะ
จะไปชัยนาทนะเรื่องเรื่อง
เจ้าเรือนี่ไปเหรอ
อ้าว
ไปชัยนาทใช่ไหม
เขียนภูมิพล
เออเออ
เป็นชัยนาท
น้ำมันจะหมดประมาณเท่าไหร่จากกรุงเทพไปชัยนาทเนี่ย
ไม่รู้แต่เครื่องตัวนี้ก็น่าจะน้อย
ร้อยตัวนี้น่าจะมีร้อย
ร้อยบาทนะ
ร้อย
ร้อยลิตร
โอ้ร้อยลิตรหนูนึกว่าร้อยบาท
ประมาณร้อยลิตรเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปอยุธยาร้อยลิตร
ร้อยบาท
ใช่ไหม
เราบวกไปประมาณ
มัน อ่ามันกินกว่ารถไหม
กินกว่า กินกว่ารถวิ่งช้ากว่า
อืมครับ
ก็เรามาเนี่ยเมื่อกี้ไปกลับอ่ะสี่ลิตรเราอีก
อืม
สี่ลิตร
ก็ถือว่าสดนะ ก็ไม่เป็นไรแต่คนชอบ
ดีกับพายอ่ะ
ดีกว่าไป
ตัวนู้นประมาณกิโลละลิตร
เออ
เครื่องตัวไหน
ตัวไหน
ตัวเจ็ด
ตัวนู้นน่ะนะ
ลำใหญ่
เอ้ยสองกิโลลิตรดิ
ตัวไหน
ตัวเนี้ย
ตัวนี้ใช่ไหม
เนี่ยตัวแบบเนี้ยที่ทำไปที่ลองไปว่าที่ที่แล้วไปลองประเทศน้องจอก
ครับ
มาสี่สิบโลยี่สิบลิตรก็สองโลลิตรอ่ะ
โอ้ครับนะฮะ
สองกิโลหนึ่งลิตร
อืมประมาณเนี้ย
ถูกกับตันเนอร์หน่อย
พอตัวนี้ก็ พอตัวนี้ก็ครึ่งหนึ่ง
ครับ
คืนมาคืน
ตัวนี้ก็ประมาณสอง
นี่ขนาด รับแต่เครื่องลูกหลานก็ ไม่ได้หยุดได้หย่อนเลยนี่มั้ง
อืม
อ้าวเปิดโชว์อีกแล้วนะครับขอถ่ายหน่อยโอ้โหเจอเจอเครื่องนี้อีกเรื่องเครื่องหนึ่ง นี่ เจ็บมากนะครับ โอ้โหดูดิเนี่ย เนี่ย นี่มันโกดังชัดๆนะความสวยนะครับ เงาตาแตกเลยเนี่ย โอ้โห
ทำสวยจัง
เออ สวยจังเลยสวย
สี สวยมากเลย
นี่ของใครเอ่ยเนี่ย
เป็นลมนะ
ตัวเดียวกับตัวนี้ไหม
อันนี้ สี่ เค
อันนี้ สี่เค
ตัวที่สี่ ตัวที่ห้า
อ่า ในเรือนุ่นเจ็ด
อืม
อืม
ทำสีทำอะไรนะสวย
มันจะมันจะแพงตรงชุบใช่ไหม
ใช่ครับ ราคาชุบมันขึ้นครับ
เนี่ยชุบเนี่ย
อืม
ขึ้นเดือนต่อเดือนนะครับ ราคาเปลี่ยนตลอด
เขาเขาคิดยังไงชุบเนี่ยเป็นชิ้น
เป็นชิ้น
เป็นชิ้นใช่ไหม
ใช่
เออ ชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กอะนะเขา
อะไรวะ
ราคาประเมินใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วไอ้ไอ้ไอ้นี่ทำสีใช่ไหม
ใช่ครับ
พูดง่ายๆก็รื้อทั้งหมดเลยเนาะ
รื้อทั้งหมด
เอ่ออันไหนจะชุบอันไหนจะ คงไว้ซึ่งสีเดิม นะครับก็เหมือนมาบิ้วใหม่นั่นแหละ
ใช่ครับ
อืมมันก็ยังมีก็คือเครื่องยนต์น่ะตอนนี้นะครับ ไม่ว่าจะนำเข้าไม่ว่าจะอยู่ในเนี่ย
ใช่
มันไม่ค่อยมีนะครับผมก็พอรู้จักเรื่องอ่า เชียงกงอยู่
นั่นอยู่แถวไหน
ตอนนี้ของเข้าไม่มีเลย
อะไรอะไรก็แพงด้วยครับ
และของแพงด้วย แพงด้วยไม่ใช่ว่าหากันได้ง่ายๆนะครับไม่ใช่สายนี้จริงๆนะครับ
มีเงินร่วม
ก็ไม่สามารถที่จะ หยิบมาทำได้เหมือนกันนะครับ
รู้อะไรนะมีประกันไปอยู่แล้วผมนี้ไม่มีประกันรุ่นใหม่
เหมือน สักครู่นี้บางก็บอกว่านะ
ไม่ความรุ่นใหม่ทำประกันหมดแล้ว
บอกว่าต้องซื้อรถเป็นคันแล้วมาถอดเอาเครื่อง
ไปส่งป่านนี้
แต่เครื่อง
ป่านนี้ต้องไปส่งเลย
<laughs> ดูนะฮะลงทุนขนาดไหนด้วยใจรักอะนะครับต้องบอกด้วยใจรัก
จะได้ออกวันนี้เลยมันจะได้เช้าอ่ะ
นะฮะ เอา เอาพี่ปิดคลิปให้หน่อยปิดคลิปให้หน่อยว่าอ่าถ้าใครสนใจ อะไรประมาณนี้นะฮะ นะฮะพูดเลยฮะ
ครับผม
ถ้าสนใจนะครับ
ก็มาตกแต่งกันได้ฮะแต่ราคามันสูง
มาตกแต่งกันได้ใช่ไหมฮะอ่าก็คนคนรักก็คงจะไม่บอกว่าสูงเลยนะฮะนะครับอ่าติดต่อจากใคร อ่าต้องถามหาใครเนี่ย
โทรมาเบอร์ผมก็ได้ศูนย์แปดหนึ่ง
อ่ะ ครับ
ห้าแปดสองห้าหกเจ็ดหนึ่ง
ครับผม
ครับผมหน่อย
นะฮะอ่า
ครับผม
เรื่องเครื่องเรือเนาะ
ครับผม
นะครับที่หาไม่ได้หรือ บิ้วไม่ถูกใจนะครับลองมาดูนะครับนะฮะเอาย้ำอีกทีเบอร์
ศูนย์แปดหนึ่งห้าแปดสองห้าหกเจ็ดหนึ่งครับหน่อย
ครับ ครับผมขอบคุณครับ
ช่างหน่อย ครับผม
นะฮะ